กันกันกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับในวันนี้นะครับพอเล่อยู่นี่ครับวันนี้จะพาลีโอครับแล้วก็ชาวแก๊งเรา มาทำการเล่นปืนครับเป็นปืนอัดลมครับอันนี้เป็นปืนอัดลมธรรมดานะครับยังไม่ใช่บีบีกัน เด็กๆนะครับที่ดูอยู่ คลิปนี้นะครับอันตรายถ้าอยากจะเล่นครับควรหาอุปกรณ์ป้องกันครับเพราะนี่ของเราใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับอันนี้เป็นราคาถูกใช้หมวกกันน็อกครับเพื่อป้องกันดวงตานะครับ แล้วก็ของลีโออยู่นี่นะครับแล้วส่วนของพ่อเล่กับพี่อาร์มใส่แว่นนะครับแล้วก็วันนี้จะขอเรียกคลิปนี้ว่าบีบีกันบีบีกันคนจนแล้วกันเพราะว่าอยากเล่นบีบีกันครับแต่เงินยังไม่ถึง เอาอันนี้มาเล่นก่อนเอาปืนอัดลมมาเล่นอันนี้เล่นสนุกหรือเปล่านะครับมาติดตามดูด้วยแล้วก็ถ้าเด็กๆครับที่ชอบคลิปแนวยิงกันแบบนี้นะครับซุ่มยิงเป็น แนวแนวบีบีกันครับเข้าไปกดติดตามไว้ที่ช่องไหนครับลีโอ
ช่องลีโอโชกากครับ
ใช่แล้วครับเข้าไปติดตามได้นะครับที่ช่องลีโอโชกากเดี๋ยวเริ่มวันที่คลิปจะเริ่มลงเร็วๆนี้แล้วครับพอเล่สั่งปืนบีบีกันไปแล้วเดี๋ยวจะให้ลีโอได้ทำการรีวิวตอนนี้พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับเชียร์ใครคอมเมนต์บอกไปด้วยนะครับ
แบ่งข้างก่อน
อ่ามาแบ่งข้าง
หมวกกันน็อกขาวโอ้น้อยออก หมวกกันน็อกขาว
แบ่งทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีมลีโอมีใครมั่งลูก
เชียร์ใครคอมเมนต์ได้นะครับ ลีโอพ่อเล่แล้วก็ปาล์มครับ
อ่ะทีมทีมพี่อาร์ม
มีอาร์มครับมีกล้องมีเบียร์ครับ
ตามดูตัววิ่งเลยนะ ตามดูตัวซ้ายไว้นะพี่ดูอาร์มนะ ดูตัวซ้ายไว้นะ
ตอนนี้ฝั่งทางพ่อโอเล่กำลังวางแผนกันอยู่นะคะ
ปาล์มปาล์มปาล์มยิงกล้องไว้นะ
พี่ก้องจะต้องทำไมอ่ะ
เอาโดนโดนแล้วยกมือไว้นะ
ยกมือออกมาเลย
ตอนนี้พี่ก้องโดนยิงแล้วนะครับ ยกกำลังยกมือเดินออกมา
กล้อง กล้องก็อยู่ตรงนี้
พี่อาร์มโดนไปอีกหนึ่ง เหลือพี่เบียร์ จบ ตอนนี้ทีมจบไปแล้วนะครับ ทีมพ่อโอเล่เป็นฝ่ายชนะ ตอนนี้ทำการสลับแดนกันแล้วนะคะ
ปาล์มปาล์มจะขึ้นเยอะ ดูตัวซ้ายด้วยดูตัวซ้ายด้วย เอ้ยระวังยิงยิงกันด้วยกล้องไว้พี่ด้วย กันกันกล้อง กันด้วยกล้องไว้ยิงกันกล้องไว้ให้พี่ด้วย โอโอเข้าโอ โอยออกมาเยอะนะระวังโอ้ย โดนโดนโดน
ตอนนี้พ่อโอเล่โดนยิงกำลังเดินออกมา ลีโอโดนแล้ว
ปิดหน้าไว้ก่อน เป็นไงครับลีโอ
สนุกครับมันครับเจ็บด้วยครับ
เจ็บด้วยเจ็บเจ็บมากไหมครับ
ไม่มากเท่าไหร่ครับ
อ่าพอทนได้ใช่ไหม
ยังพอสนุกครับ
อ๋อโอเคก็ถือว่าไม่เป็นอันตรายมากต่อผิวหนังนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรามีหมวกนะครับเพื่อป้องกันดวงตานะครับไม่ให้เป็นอันตรายจนเกินไป อ่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปตัวอย่างแล้วกันถ้าอยากจะดูคลิปเต็มๆนะครับ การเล่นแนวบีบีกันแบบนี้ครับอ่าบีบีกันคนจนของพวกเราครับเข้าไปติดตามได้ที่ช่อง
ลีโอโชกากครับ
ใช่แล้วครับเข้าไปในช่องลีโอโชกากเลยครับเข้าไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม
กระดิ่งไว้ด้วยครับ
ใช่แล้วครับกดติด
ติดตามแล้วกดปุ่มกระดิ่งครับ
ใช่แล้วครับใน ในช่องนี้นะครับจะเป็นช่องของลีโอโดยเฉพาะเลยครับลีโอจะมาโชว์กากอะไรมาต่างๆให้ดูครับถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างก็กดติดตามไว้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย